รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคน ผมครูมิ้นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Math Digest นะครับ รายการที่ทำให้ทุกคนนะครับเข้าใจคณิตศาสตร์ และรู้จักคณิตศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น เข้าใจง่ายได้ในคลิปเดียวนะครับ วันนี้ครับครูมิ้นจะพาทุกคนไปเรียนกันในหัวข้อความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับจำนวนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ จำนวนนะครับคือสิ่งที่เราใช้บอกปริมาณนะครับ โดยมีตัวเลขเป็นสัญลักษณ์บอกจำนวนนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเราไม่มีเลยก็คือเป็นเลขศูนย์นะครับ มีอันนึงก็เป็นเลขหนึ่ง มีสองอันเป็นเลขสอง มีสามอันเป็นเลขสาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ เลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า ศูนย์ถึงเก้าเนี้ยเราเรียกว่าเลขโดดนะครับ เลขโดดคือเลขที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวตัวเดียวนะครับ แบบไม่มีเพื่อนมาอยู่ด้วยเลย แต่ถ้าเลขโดดหลายๆตัวเนี่ยมาอยู่ด้วยกันรวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นจำนวนใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่ง จำนวนใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมี การอ่านได้แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเลขนั้นเนี่ยอยู่ในหลักอะไรนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการอ่านดังนี้นะครับ มาดูในตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับ ในตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จะมีเลขหก สาม ห้า สี่ เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับจำนวนนี้เนี่ยจะอ่านได้อย่างไร ครูมิ้นนะครับแนะนำให้ใช้ตารางค่าประจำหลักในการช่วยอ่านนะครับ โดยเริ่มจากการใส่เลขลงไปในตารางค่าประจำหลักก่อนนะครับ โดยเริ่มใส่เลขจากตัวเลขฝั่งขวามือสุดเนาะ ในหลักหน่วยเลขเก้าใส่ในหลักหน่วยเนาะ หลักสิบเป็นเลขแปด หลักร้อยเป็นเลขเจ็ด หลักพันเป็นเลขสี่ หลักหมื่นเลขห้าใส่เข้าไปนะในตารางนะครับ แล้วก็หลักแสนใส่เลขสาม แล้วก็หลักล้านใส่เลขหกนะครับ เมื่อใส่ลงไปในตารางแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น เลขหกอยู่ในหลักล้านนะครับ มีค่าหกล้าน เลขสามอยู่ในหลักแสนมีค่าสามแสนนะครับ เลขห้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่าห้าหมื่น เลขสี่อยู่ในหลักพันมีค่าสี่พันนะครับ เลขร้อยอ่ะเลขในหลักร้อยคือเลขเจ็ด มีค่าเจ็ดร้อยนะครับ เลขแปดอยู่ในหลักสิบมีค่าแปดสิบ และเลขเก้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเก้า เมื่อเรารวมจำนวนทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะอ่านจำนวนนี้ได้ว่า หกล้านสามแสน ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย แปดสิบเก้านะครับ และเรานะครับยังสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้อีกนะครับ ก็คือ หกล้านบวกสามแสนบวกห้าหมื่นบวกสี่พันบวกเจ็ดร้อยบวกสิบและบวกเก้านะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ งั้นเรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ในตัวอย่างที่สองครับ เดี๋ยวให้ทุกคนครับลองอ่านจำนวนที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ดูนะครับ มีเลขสามเลขแปดเลขสี่เลขหกเลขห้าเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะครับจะสามารถอ่านได้อย่างไร มาลองดูเลยแล้วกันนะครับ จำนวนนี้เนี่ยอ่านได้ว่า สามล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเอ็ด นะครับ จำนวนนี้ ทำไมเราอ่านเป็นเสียงเอ็ดใช่ไหมเพราะว่าจำนวนนี้ครับลงท้ายด้วยเลขหนึ่งครับ ถ้าจำนวนใดลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเนี่ยเราจะไม่อ่านสิบเอ็ดหรือห้าร้อยหนึ่งเราจะไม่อ่านแบบนั้นนะครับเราจะอ่านเป็นห้าร้อยเอ็ดครับอย่างในข้อนี้อ่านว่า สามล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งสามารถเขียนอยู่ในรูปกระจายได้เป็นสามล้านบวกแปดแสนบวกสี่หมื่นบวกหกพันบวกห้าร้อยแล้วก็บวกหนึ่ง อ่าไม่ยากเลยเนาะ คราวนี้เนี่ยมาลองอีกสักข้อดีกว่าครับอีกสักข้อหนึ่งเป็นตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สามเนี่ยมีเลขเก้าเลขสามเลขสองเลขศูนย์เลขศูนย์แล้วก็เลขสามครับ จำนวนนี้อ่านออกกันไหมเอ่ยอ่านว่าอะไรกันครับ คำตอบก็คือ เก้าแสนสามหมื่นสองพันสาม นั่นเองนะครับ และสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้เป็น เก้าแสน บวก สามหมื่น บวก สองพัน แล้วก็บวกสามนะครับ เมื่ออ่านจำนวนกันเป็นแล้วนะครับ ต่อไปครูมิ้นจะพาไปสู่การเปรียบเทียบจำนวนกันก่อนนะครับในการเปรียบเทียบจำนวนนี้เราต้องรู้จักเครื่องหมายในการเปรียบเทียบก่อนนะครับก็จะมีเครื่องหมายมากกว่านะที่หันอาปากอย่างนี้นะกินจำนวนทางซ้ายนะครับเอาจำนวนทางซ้ายเป็นเกณฑ์นะ มากกว่ากินจำนวนทางซ้าย น้อยกว่านะ นะครับแล้วก็เท่ากับนะครับแล้วก็มีไม่เท่ากับด้วยนะมีสี่มีสี่แบบเนาะแต่วันนี้เราจะมารู้จักใช้กันแค่สามแบบนะครับ คราวนี้เมื่อเรารู้จักเครื่องหมายกันแล้วนะครับเราไปลองเปรียบเทียบจำนวนกันเลยดีกว่าครับ ในการเปรียบเทียบจำนวนนะครับให้เริ่มดูก่อนนะว่าจำนวนใดมีหลักมากกว่า ถ้าจำนวนที่มีหลักมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่าเลยครับโดยอัตโนมัติเลยอย่างเช่นตัวอย่างที่สี่นะครับ ในตัวอย่างที่สี่เนี่ยมีเลข หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นะครับแล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบเก้า จะเห็นว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เนี่ยมีทั้งหมดสี่หลักเนาะมีถึงหลักพันแต่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมีเพียงแค่สามหลักนะครับดังนั้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เนี่ยมีค่ามากกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า ให้ใส่เครื่องหมายมากกว่านะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับคราวนี้เรามาลองเปรียบเทียบจำนวนที่มีหลักเท่ากันบ้างนะครับ ถ้าจำนวนที่มีหลักเท่ากันให้ค่อยๆเปรียบเทียบเลขโดดในแต่ละหลักเปรียบเทียบกันไปเรื่อยๆนะครับโดยเริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุดก่อน มาดูตัวอย่างที่ห้ากันเลยครับตัวอย่างที่ห้าครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ครับกับ สามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม ครับ สองจำนวนนี้จำนวนไหนมากกว่ากันครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสองจำนวนเนี่ยมีหกหลักเหมือนกันก็คือหลักแสน เลขในหลักแสนเนี่ยเป็นเลขสามเหมือนกันทั้งคู่เลขในหลักหมื่นก็เป็นเลขสี่เหมือนกันทั้งคู่นะครับ เลขในหลักพันก็เป็นเลขห้าเหมือนกันทั้งคู่ เลขในหลักร้อยก็เป็นเลขสองเหมือนกันอีกนะครับดังนั้นเราต้องมาดูถึงเลขในหลักสิบ เลขในหลักสิบเนี่ยจำนวนทางซ้ายเนี่ยเป็นเลขแปดนะครับจำนวนทางขวาเป็นเลขเก้าเลขแปดเนี่ยน้อยกว่าเลขเก้าดังนั้นเนี่ยข้อนี้ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าหมายถึง สามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับมีค่าน้อยกว่า สามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม ครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับการอ่านการเปรียบเทียบจำนวนนะครับ คราวนี้เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับ ในวันนี้ก็คือการประมาณค่ากันนั่นเองนะครับ การประมาณค่าคืออะไรการประมาณค่าก็อย่างเช่น วันนี้ผมมีเงินยี่สิบเอ็ดบาท มีเงินประมาณยี่สิบบาท หรือเสื้อตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ประมาณสองร้อยบาท ของสิ่งนี้ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาทก็ประมาณ สี่พัน บาท จะเห็นได้ว่า ในชีวิตประจำวันเราเจอการประมาณค่าอยู่บ่อยๆนะครับ ดังนั้นการประมาณก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับแต่ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะลงรายละเอียดไปมากกว่านั้นเกี่ยวกับการประมาณก็คือเราต้องบอกด้วยนะครับว่าเราต้องการค่าประมาณเนี่ย ประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มอะไรเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันหรือเต็มหมื่น อ้าวแล้วเราจะทำยังไงล่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ในการประมาณนั้นนะครับมีเทคนิคอยู่ง่ายๆครับว่าถ้าโจทย์ต้องการค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มอะไรให้เราไปดูหลักที่น้อยกว่าที่โจทย์ถามหนึ่งหลักนะครับตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยให้เราไปดูที่หลักสิบ ถ้าต้องการค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันให้เราไปดูที่หลักร้อยนะครับ โดยถ้าเลขที่เราไปดูนั้นมีค่าน้อยกว่าห้านะครับก็คือเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เปลี่ยนเลขนั้นนะที่เราดูเลยนะตั้งแต่เลขนั้นนะครับไปทางขวามือคือหลักที่น้อยลงเรื่อยๆนะครับให้กลายเป็นเลขศูนย์ให้หมด แต่ถ้าเลขนั้นที่เราดูเป็นเลขที่มากกว่าหรือเท่ากับห้า ให้ทำการบวกหนึ่งหรือทดหนึ่งเนี่ยไปในหลักที่สูงกว่าก่อนนะครับแล้วจึงเปลี่ยนเลขนั้น เป็นเลขศูนย์และจำนวนที่อยู่ทางขวามือเลข R เลขที่อยู่ทางขวามือเนี่ยเป็นศูนย์ไปเลย อาจจะงงๆใช่ไหมพอพูดอย่างนี้แล้วไปดูตัวอย่างที่หกกันดีกว่าครับเดี๋ยวทำจริงๆกันเลย ในตัวอย่างที่หกนะครับ จงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ สองพันสามร้อยสิบแปด นะครับ อ่าอย่างที่บอกไว้คือถ้าโจทย์ถามว่าต้องการค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มอะไรให้เราดูน้อยกว่านั้นหนึ่งหลักใช่ไหมครับในข้อนี้เนี่ยโจทย์ต้องการค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะครับเราก็ไปดูที่หลักอะไรครับหลักสิบ ในที่นี้ครับหลักสิบก็คือเลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าห้าดังนั้นเนี่ยเราจะปัดตั้งแต่เลขหนึ่งนะเลขหนึ่งเป็นต้นไปคือทั้งเลขหนึ่งและเลขแปดเนี่ยกลายเป็นเลขศูนย์ให้หมดเลย ดังนั้นเลขที่เหลืออยู่ก็คือจะมีแค่เลขสองกับเลขสามนะครับเลขแปดกับเลขหนึ่งกลายเป็นศูนย์ไปแล้วเนาะ ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ สองพันสามร้อยสิบแปด เนี่ยก็คือ สองพันสามร้อย ถ้วนๆเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันในตัวอย่างต่อไปกันดีกว่าครับ ตัวอย่างที่เจ็ดจงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในข้อนี้นะครับเราต้องดูที่หลักร้อย ก็คือเลขเก้าเพราะโจทย์ต้องการถามค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเราก็ดูที่หลักร้อยหลักร้อยคือเลขเก้านะครับ ข้อนี้เป็นเลขเก้า เลขเก้ามีค่ามากกว่าห้าดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการทดหนึ่งเนาะไปในหลักที่สูงกว่าก็คือทดไปหาหลักพัน ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวมันเองเนี่ยเป็นลูกเลขศูนย์นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนตัวมันเองเป็นเลขศูนย์ เลขเก้าทดหนึ่งไปหาเลขสามอ่ะเลขสามก็จะกลายเป็นเลขสี่นะครับ และตั้งแต่เลขเก้าเป็นต้นไปก็คือเลขเก้าเลขสี่เลขห้าจะกลายเป็นเลขศูนย์หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขที่เหลืออยู่ก็จะมีแค่เลขหนึ่งเลขสี่แล้วก็ตามด้วยศูนย์สามตัวนั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นเองครับดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปลองกันต่อในตัวอย่างที่แปดนะครับ ตัวอย่างที่แปดจงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ เราต้องการค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันใช่ไหมครับ เราให้ดูในหลักร้อย ในหลักร้อยเนี่ยเป็นเลขสี่ ถ้าเป็นเลขสี่เนี่ยเราต้องทำยังไงครับ ตั้งเลขสี่ตั้งแต่เลขสี่เนาะเป็นศูนย์ให้หมดเลย อ้าวอย่างนี้เลขก็จะหายไปเลยสิก็จะกลายเป็นศูนย์หมดเลยสิใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับ ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน ของ สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือศูนย์นั่นเองครับ มันดู make sense ไหมก็ก็ใช่นะเพราะว่าอะไรเพราะถามว่าถ้าเรามีเงินสี่ร้อยห้าสิบแล้วเพื่อนเรามาถามว่าเฮ้ยเธอมีเงินกี่พันเราก็ต้องตอบว่ามีไม่ถึงพันอยู่แล้วก็คือไม่มีสักพันเลยเพราะมีแค่สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของสี่ร้อยห้าสิบก็คือศูนย์นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่จุใจต้องการทบทวนซ้ำหรือต้องการดูย้อนหลังสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะครับ สำหรับวันนี้ครูมิ้นและรายการ Math Digest ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย